ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในงานวิชาเครื่องล่างรถยนต์ก็ เราก็เรียนมากันถึงเรื่องท้ายๆแล้วนะครับ จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วที่ครูจะมา สอนนะครับ แต่ว่าก็ยังมี เป็นส่วนสุดท้ายของวิชาเครื่องล่าง แต่ว่าก็ยังมี เนื้อหาอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ ที่เราจะยังต้องเรียนกันอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องของระบบบังคับเลี้ยว ระบบรองรับน้ำหนัก แล้วก็ระบบเบรกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกัน ส่วนล่างสุด ส่วนล่างสุดนะครับ ถ้าเปรียบรถยนต์เป็นตัวเรานะครับ เป็นตัวเรา ระบบช่วงล่าง หรือระบบรองรับน้ำหนักก็เปรียบเสมือน ขาเรา นะครับ เป็นขาเรา ที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ยืดหยุ่นได้ในที่นี้หมายถึงว่ายืดหยุ่น เวลาที่เรากระโดดนะครับ เวลาที่เรากระโดดหรือว่าเวลานั่งเวลายืนนะครับ ขาเราก็เปรียบเสมือนเป็นโช้คอัพเป็นสปริงเป็นแหนบนะครับ ที่จะรองรับน้ำหนักจากตัวเรา นะครับ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ก็คือ ตัวเราที่หมุนไปหมุนมาซ้ายขวานะครับ แต่ว่า วันนี้ แล้วก็ระบบเบรก นะครับ แต่วันนี้คุณจะมาเรียนส่วนที่อยู่ล่างสุดของรถยนต์ นะครับ คือส่วนที่ติดอยู่กับถนน นะครับ ได้แก่ ล้อและยางก็เปรียบเสมือนเท้าเราหรือว่ารองเท้านะครับ เพราะฉะนั้น ล้อและยางเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบให้เราเลือกใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานของรถนั้นๆนะครับ ถ้า รถนั้นๆเอาไว้วิ่ง ทางที่มันสมบุกสมบัน ก็อาจจะต้องใช้ล้อโตๆนะครับ ล้อบิ๊กฟูตอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก รถที่วิ่งทางเรียบก็อาจจะเป็นรถที่แก้มเตี้ยนะครับ รถใช้งานทั่วไปก็จะเป็นแก้มยางปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานล้อและยางนะครับ ก็ความแตกต่างก็แตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับ ในเนื้อหาก็มารับชมกันเลยนะครับ แล้ว นอกจาก วิดีโอนี้ที่ครูจะให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมีวิดีโออื่นๆส่งให้นักเรียนดูด้วยนะครับ ในเรื่องของการถอดยาง ลักษณะของยางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสาระส่วนหนึ่งที่ จะให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ เพิ่มเติม
หน่วยที่ 15 ล้อและยางรถยนต์ กระทะล้อ เป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญต่อการขับขี่ที่ปลอดภัย จึงต้องมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะรับโหลดที่เกิดจากแรงขับเคลื่อนและการเบรก โดยแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้น จะร่วมกันกระทำกับล้อรถ จึงทำให้กระทะล้อจะต้องมีน้ำหนักที่เบาพอเหมาะและมีความสมดุลที่ดี เพื่อที่ในขณะหมุนจะได้ราบเรียบ
จริงๆแล้วกระทะล้อเนี่ยนะครับก็มีด้วยกันที่ใช้หลักๆในรถทั่วไปก็จะมีด้วยกัน2แบบก็คือทำจากเหล็กกับทำจากอลูมิเนียมอลลอยหรือเราเรียกกันทั่วภาษา ทั่วๆไปภาษาช่างเราเรียกล้อแม็กนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นจะเลือกใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะครับถ้าต้องการความแข็งแรงนะใช้งานสมบุกสมบันก็จะเป็นกระทะเหล็กนะครับแต่ถ้าต้องการความเบา นะครับ ความสวยงาม ด้วยก็ต้องเลือกเป็นกระทะอลูมิเนียมอลลอยนะครับหรือว่าล้อแม็กแทนนะครับ
ยางรถยนต์ หน้าที่รองรับน้ำหนักของรถทั้งหมดและสัมผัสโดยตรงกับพื้นผิวถนน และด้วยเหตุนี้ยางรถยนต์จึงสามารถที่จะควบคุมและถ่ายทอดแรงขับ อัตราการเร่ง แรงเบรก การเลี้ยวเข้าโค้ง นอกจากนี้ยังเป็นตัวช่วยลดอาการสั่นสะเทือนที่เกิดจากสภาพผิวถนนไม่เรียบด้วย
ยางรถยนต์ก็มีหลักๆก็มีด้วยกันที่จะใช้ทั่วไปก็คือ2แบบก็คือยางรถยนต์แบบยางไบแอดนะครับหรือว่ายางที่ต้องใช้ยางในนะครับกับยางรถยนต์ที่เป็นยางเรเดียนที่ไม่ต้องใช้ยางในนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่าเราต้องการแบบไหน ถ้าให้ครูเปรียบถึงว่าถ้าเป็นยางรถยนต์ที่เป็นแบบยางไบแอดก็เหมือนเป็นพวกรองเท้าที่ใช้งานสมบุกสมบันอย่างเช่นพวกรองเท้า safety ของนักเรียนอย่างเงี้ยพื้นก็จะแข็งๆหน่อยนะครับมีความสมบุกสมบันในการใช้งานแต่ถ้า เป็นรองเท้า ที่ใช้ ในการ งานอเนกประสงค์งานที่มันเป็นเฉพาะอย่างก็เลือกรองเท้าเฉพาะแบบนะครับอย่างเช่นเหมือนว่าเราจะเตะบอลเราก็ต้องใส่รองเท้าฟุตบอลเราจะ เตะฟุตซอลก็ใส่รองเท้าฟุตซอลเราจะวิ่งก็ใส่รองเท้าวิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเหมาะสมเช่นเดียวกันยางรถยนต์ก็เหมือนกันถ้ายางที่เราใช้ในการแข่งสนามความเร็วเราก็ต้องใช้ยางที่เป็นยางรถแข่งนะครับยางที่ใช้งานทั่วไป นะที่เขาแถมมากับรถยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นยางอเนกประสงค์ก็เหมือนกับรองเท้าที่เราใช้ทั่วไปนะครับก็คือสามารถใช้ได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเพียงแต่ว่าไม่เด่นเฉพาะ พื้นผิวใดพื้นผิวหนึ่งนะครับ ก็คือ จะไปลุยป่าก็ลุยแบบสมบุกสมบันมากไม่ได้มากนัก หรือจะไปวิ่งทำความเร็วก็ไม่ได้เท่ากับยางรถแข่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ การใช้ยางใหญ่ยางเตี้ยยางสูงดียังไงนะครับยางสูงแน่นอนก็เหมือนเราใส่รองเท้าพื้นหนาๆมันก็จะนุ่มหน่อยนะครับ นุ่มนวลนะครับในการขับขี่ใส่รองเท้าพื้นบางๆ มันก็เหมือนเราเดิน ใส่ยางบางๆ ก็เหมือนมันก็จะ แข็งๆหน่อยเวลาที่ ได้รับการกระแทกจากพื้นถนนที่ไม่เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้งานเอานะครับ ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปนะครับ
โครงสร้างส่วนประกอบยางรถยนต์ 1. โครงผ้าใบ 2. ดอกยาง 3. แก้มยาง 4. ชั้นผ้าใบ 5. แผ่นรองรับ 6. ขอบยาง 7. ลิ้นลมยาง ขั้นตอนการถอดล้อและยางแบบมียางใน 1. ใช้แม่แรงยกรถให้ลอย จากนั้นรองด้วยขาตั้ง แล้วจึงถอดล้อออก 2. ปล่อยลมออกจากยางรถ แล้วจึงใช้ค้อนเคาะรองขอบยาง เพื่อให้ขอบยางหลุดออกจากขอบกระทะล้อ 3. ใช้เหล็กงัดยางถอดแหวนขอบกระทะล้อ โดยการงัดออก จากนั้นจึงถอดแหวนขอบกระทะล้อออก 4. จากนั้นใช้เหล็กงัดยางสอดเข้าไประหว่างขอบยางกับกระทะล้อ แล้วเหยียบปีกขอบยาง จากนั้นจึงใช้เหล็กงัดยางงัดขอบยางออก 5. เมื่อขอบยางหลุดออกจากกระทะล้อ แล้วจึงถอดกระทะล้อออก 6. ถอดยางในรถออกจากยาง ขั้นตอนการตรวจสอบล้อและยางรถยนต์ 1. ตรวจสภาพของกระทะล้อในจุดต่างๆ 2. ใช้ไดอัลเกจวัดการบิดงอของกระทะล้อ
ครับสำหรับการถอดยางรถยนต์ที่ครูให้ดูไปเมื่อกี้เป็นยางรถยนต์แบบที่มียางใน ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในรถบรรทุก6ล้อขึ้นไป6ล้อหรือ10ล้อนะครับส่วนของยางรถยนต์ทั่วๆไปรถเก๋งหรือรถปิกอัพที่เป็นแบบไม่มียางในที่ใช้ยางเรเดียลเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอในเรื่องของการถอดอันนั้นให้ดูต่างหากนะครับ ส่วนการถอดแบบมียางในเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ลงปฏิบัติกัน เพราะว่า เครื่องมือเครื่องไม้หรือว่า ยางรถที่เราจะใช้ถอดเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอมากนัก ยกเว้นว่า เราจะไปอยู่ร้านที่ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรพวกนี้พวกร้านช่วงล่างจริงๆเราถึงจะได้ถอดจริงๆแต่ว่าการถอดแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงเวลานักเรียนถอดต้องระวัง นะครับส่วนในเรื่องของการตรวจสอบล้อและยางเนี่ยเราจะตรวจสอบอะไรบ้างหนึ่งก็คือตรวจสอบสภาพของกระทะล้อว่ามันหนึ่งมันมีรอยแตกร้าวไหมมีรอยบิดเบี้ยวไหมนะครับโดยการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อนะครับวัด ความโตของดุมล้อนะครับว่า ลองเอาขึ้นตั้งแท่น ตั้งศูนย์ดูแล้วก็ดูการหมุนของมันว่ามันมีการแกว่งไหมนะครับแต่ถ้ามันมีการแกว่งก็แสดงว่ามันบิดเบี้ยวนะครับโดยใช้ ไดอังเกต ไปจับดูนะครับว่ามันถ้าเกิดว่ามันมีการแกว่งก็แสดงว่ากระทะล้อนั้นเกิดการบิดเบี้ยว นะครับ
3. ตรวจสภาพของดอกยางรถและยางใน 4. ตรวจสอบความดันลมภายในยางให้ได้ค่าตามกำหนด
ดอกยางรถเนี่ย วิธีการตรวจสอบดอกยางรถก็ดูด้วยหนึ่งก็ดูด้วยสายตานะครับ ดูด้วยสายตาว่ามาดอกยางนั้นสึกหรอไปมากน้อยแค่ไหนนะครับดอกยางนั้นแข็งไหมนะครับ ดอกยางนั้นถ้าแข็งนะครับใช้ เล็บจิกดูนะครับส่วนใหญ่ใช้เครื่องมือจะไม่ค่อยรู้ต้องใช้ลองใช้เล็บของเรานี่แหละลองจิกลงไปที่เนื้อยางถ้าเนื้อยางเนี่ยมีความแข็งกระด้างมากก็แสดงว่ายางนั้นเสื่อมสภาพแล้วบางที รถอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานดอกยางก็ยังอยู่เต็มอยู่แต่ว่ายางมีอายุงานหลายปีก็จะทำให้ ดอกยางนั้น สึกหลอ สึกหลอน้อยไป สึกหลอไม่เป็นไปตามกำหนด คือสภาพดอกยางยังดีอยู่แต่ว่าอายุการใช้งานของยางนั้นนาน ยางก็จะเสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานก็คือดอกยางก็จะแข็งนะครับเวลาวิ่งก็จะไม่ค่อยเกาะถนนเวลาเบรกก็จะลื่นนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะแตกได้ง่ายแต่ถ้าสภาพรถที่ใช้งานทั่วไปแล้ว ใช้งานปกติหรือใช้งานหนัก นะครับดอกยางก็จะสึกหรอเร็วกว่าปกติเราจะดูได้ยังไงว่าดอกยางมีสึกหรอเร็วกว่าปกติดอกยางของเรานั้นเมื่อไหร่ถึงจะต้องเปลี่ยนก็ดูที่ลูกศรด้านข้าง แก้มยางนะครับมันจะมีลูกศรด้านข้างบริเวณแก้มยางนี่นะครับให้สังเกตตรงนี้ลูกศรนี้บอกอะไรลูกศรไม่ได้บอกว่าดอกยางนั้นหมดหรือไม่หมดแต่ลูกศรนี้จะบอกว่า ตรงลูกศรเนี่ยถ้านักเรียนดูไป ลากไปหาลูกศรอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามของแก้มยางเนี่ย นะครับลากผ่านเป็นเส้นตรงหน้าผ่านหน้าดอกยางไปเนี่ยมันก็จะเกิดก็จะเห็นสะพานยางสะพานยางก็คือ ยาง รอยนูนของยางที่อยู่ในร่องยาง ระหว่างแก้มยางร่องหนึ่งไปเก็บแก้มยางอีกร่องหนึ่งจะมีรอยนูนขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าสะพานยางแต่ว่ารอยนูนของสะพานยางเนี่ยจะเตี้ยกว่าดอกยาง เมื่อเวลาใช้งานไปนานๆดอกยางก็จะสึกหรอแล้วลงไป มีความสูงของดอกยางเนี่ย เท่ากับสะพานยางถ้า ลงไปเท่ากันเมื่อไหร่ก็แสดงว่า ยางนั้นสมควรจะเปลี่ยนได้แล้วแสดงว่าดอกยางนั้นเหลือน้อยเกินไปแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ การตรวจความดันลมภายในยางให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะครับก็จะมีบอกอยู่ว่ายางที่แก้มยางก็จะมีบอกอยู่ว่าความดันสูงสุดนั้นเท่าไหร่ความดันลมที่ใช้งานปกตินั้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเติมลม พอดีนะครับดอกยางของเราก็จะสึกหรอเต็มหน้ายางพอดีนะครับแต่ถ้าเราเติมลม แข็งไป หน้ายางก็จะสึกหรอแต่ตรงกลางเพราะยางจะ โดนดันให้โป่งขึ้นนะครับทำให้หน้ายางนั้นเกิดการโค้งนะครับสัมผัสถนนเฉพาะตรงกลางนะครับดอกยางก็จะสึกหรอตรงกลาง แต่ถ้าเราใช้แรงดันลมเนี่ยต่ำนะครับ แก้มยางเนี่ยก็จะ ป่องนะครับแก้มยางก็จะป่องหน้ายางก็จะบี้หุบเข้าไป นะครับหุบเข้าไป พอหุบเข้าไปปุ๊บ การสึกหรอของหน้ายางก็จะสึกหรอเฉพาะบริเวณด้านข้างของหน้ายางตรงกลางเนี่ยจะไม่ได้รับการสัมผัสกับถนน นะครับ นะ เพราะฉะนั้นแก้มยางไอ้หน้ายางตรงด้านข้างก็จะสึกหรอก่อนตรงกลางนะครับ
ขั้นตอนการประกอบล้อและยาง ให้ปฏิบัติย้อนขั้นตอนการถอดล้อและยาง หรือคู่มือซ่อม
นะครับ วิธีการดูอายุการใช้งานของยางเนี่ยก็ มันจะมีบอกที่แก้มยางนะครับเดี๋ยวครูจะมีเป็นวิดีโอนะครับหรือว่านักเรียนดูจากหนังสือที่ให้ไปนะครับก็จะมีบอกอยู่นะครับโดยจะเป็นแถบยางซึ่งเป็นลักษณะเป็นแถบ รูปวงรีนะครับรูปวงรี เป็นแถบยาวๆนะครับ ข้างในก็จะเขียนตัวอักษร เป็นตัวเลข4ตัว2ตัวแรกคือสัปดาห์ ที่ผลิต สัปดาห์ที่ผลิตของปีนั้นนะครับหมายความว่า ปีนั้น1ปีมี52สัปดาห์54สัปดาห์ อย่างเงี้ยนะครับก็ ปีนั้นผลิต ถ้าเป็นตัวเลขต้นๆก็แสดงว่าเป็นยางที่ผลิตต้นปี นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขปลายๆก็เป็นตัวเลขที่เป็น2หลักขึ้นไป นะครับเลยสัปดาห์ที่40ขึ้นไปนี่ก็แสดงว่า ผลิตสัปดาห์กลางๆ ปลายปีนะครับอย่างนี้เป็นต้นส่วน2หลักต่อมาก็คือพศคศ นะครับตัวเลขคศที่ผลิต นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า แก้มยางของ ยางที่ซื้อมาเนี่ย เขียนว่า 20 20 21นะครับ20 21ก็หมายความว่ายางนั้นผลิตสัปดาห์ที่20ปี2021อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนใหญ่แล้วอายุการใช้งานของยางเนี่ย ประมาณ2 ปีนะครับ2ปีก็จะต้องควรจะเปลี่ยนถึงแม้ว่าดอกยางจะไม่ยังอยู่เยอะอยู่นะครับแต่ว่า ความ นิ่มนวลของเนื้อยางเนี่ยมัน จะเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ เสื่อมสภาพไปแล้วเพราะนั้นเวลาที่เอาไปใช้งานเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ กระด้างนะครับไม่เกาะถนนแล้วก็มีเสียงดัง แล้วก็มีโอกาสที่ใช้งานไปแล้วจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะเปลี่ยนนะครับ ทุกๆ2ปีหรือประมาณสัก 50,000 กิโลก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าระยะเวลาหรือว่า เลขกิโลถึงก่อน นะครับ สำหรับ เรื่องของล้อและยางเนี่ยนะครับก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมอื่นๆอีกนะฮะในวิดีโอที่เดี๋ยวจะส่งให้นักเรียนดูนะครับแล้วก็ให้นักเรียนไปศึกษาทำความเข้าใจนะครับ คาดว่าเทอมนี้เราก็คง ยังไม่ได้ลงปฏิบัติกันนะครับเดี๋ยว ได้เข้ามาเรียนเมื่อไหร่แล้วครูก็จะ พาลงปฏิบัติอีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับ เรื่องล้อและยางก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ